Loo, loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the
หน่วย ครอบครัวของฉัน กิจกรรมเกมการศึกษา
เมื่อเจอกันเราทักกัน สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เมื่อเพื่อนมีจิตไมตรีขอขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ เมื่อผิดพลั้งขออภัย ขอโทษที ขอโทษครับ ขอโทษค่ะ เมื่อจากกันยกมือไหว้ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆมาพบกับคุณครูนิ้งนะคะ ในกิจกรรมเกมการศึกษา เรายังอยู่กันในหน่วยครอบครัวของฉันนะคะ วันนี้คุณครูจะมีเกมการศึกษานะคะ มาให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมสนุกๆกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมการศึกษากันนั้น เดี๋ยวเราจะไปฟังนิทานที่คุณครูนำมาฝากหนึ่งเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องว่าช่วยกันนั่นแหละดี โดยในนิทานจะมีสองพี่น้องนะคะ ชื่อว่าตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปอง เป็นพี่น้องกันนะคะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เด็กๆไปชมกันได้เลยค่ะ
นิทานเรื่อง ช่วยกันนั่นแหละดี เรื่องโดย ตุ๊บปอง ภาพโดย เปรมา จตุกัญญาประทีป ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปอง สองพี่น้องคนเก่งคนดี วันนี้วันหยุดสบายพอตอนสายสายทำนั่นนู่นนี่ พ่อเก็บแม่กวาดปัดฝุ่น ลูกๆกองหนุนเช็ดถูทุกที่ พี่จัดโต๊ะเขียนหนังสือ น้องไม่รามือจัดเก็บเก้าอี้ พี่น้องร่วมด้วยช่วยกัน หนังสือเข้าชั้นเข้าทางเข้าที่ สักพักพี่น้องวิ่งตื๋อ ล้างไม้ล้างมือ สะอาดเอี่ยมดี พ่อจ๋ารับหน่อยรับหน่อย ดื่มน้ำแก้วน้อย ลูกยิ้มตาหยี แม่ครับ รับหน่อยรับหน่อย ดื่มน้ำแก้วน้อย ลูกยิ้มตาหยี พ่อแม่ดื่มไปยิ้มไป ขอบใจขอบใจชื่นใจนะนี่ ลูกๆรินน้ำดื่มเอง แม่ชมว่าเก่ง ทำได้ทำดี พ่อละหยักใยใยโยง ตุ๊บปองโก้งโค้งเก็บกวาดตามนี้ พ่อบอกลูกชายน่ารัก ถ้าเหนื่อยก็พักสักแป๊บก็ดี ลูกชายตอบพ่อทันควัน รอพักพร้อมกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ แม่ตากที่นอนหน้าบ้าน ตุ๊กติ๊กไม้สาน ตบตบตีตี แม่บอกลูกสาวน่ารัก ถ้าเหนื่อยก็พัก สักแป๊บก็ดี ลูกสาวตอบแม่ทันควัน รอพักพร้อมกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วนี่ ค่อนวันงานบ้านจึงแล้ว ลูกๆเสียงแจ๋ว สะอาดดีดี พักผ่อนนอนเล่นเย็นใจ ลูกๆเสียงใส เอ๊ะ ทำอะไรดี พ่อทำงานมาเหนื่อยเหนื่อย แม่ก็เมื่อยเมื่อย เอ๊ะ ทำยังไงดี ตุ๊กติ๊กหลิ่วตาให้น้อง ซุบซิบตุ๊บปอง จุกจิกจู้จี้ ปี๊บปี๊บบีบบีบนวดนวด ให้หายคลายปวด พ่อที แม่ที เอ๊ะ ลูกก็ช่วยทำงาน คงเมื่อยเหมือนกัน ละสิ ละสิ ปี๊บปี๊บบีบบีบนวดนวด ให้หายคลายปวด พี่ทีน้องที ตุ๊กติ๊กตุ๊บปองร้องว้าว ไม่เอาไม่เอา ลูกจักกะจี
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆนิทานของคุณครูสนุกไหมคะ สองพี่น้องตุ๊กติ๊กและตุ๊กปองช่างเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะคะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านเด็กอย่าลืมนะคะเมื่อเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็ต้องช่วยงานช่วยแบ่งเบาภาระของพ่อแม่นะคะเหมือนกับสองพี่น้องตุ๊กติ๊กกับตุ๊กปองด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราไปเล่นเกมการศึกษาที่มีชื่อว่าเกมเรียงลำดับภาพแบบอนุกรมนะคะเป็นภาพบ้านนะคะ วิธีการเล่นจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
เกมนี้นะคะจะใช้แนวคิดในเรื่องแบบรูปนะคะ หรือที่บางครั้งเรียกว่าอนุกรม คือชุดของตัวเลขนะคะ หรือรูปภาพที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใดอย่างหนึ่ง ในลักษณะของจำนวน รูปร่าง สี หรือขนาดนะคะ ตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดให้ เมื่อทราบกฎเกณฑ์ หรือความสัมพันธ์ที่กำหนดให้ในแต่ละแบบรูปแล้ว เด็กๆก็จะสามารถคาดเดาได้ว่า สิ่งต่างๆ รูปเรขาคณิต หรือรูปที่กำหนดให้ รูปอะไรที่หายไปนะคะ โดยในเกมเรียงลำดับภาพแบบอนุกรม ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกันในวันนี้ จะเป็นภาพบ้านสีต่างๆ ให้เด็กๆได้สังเกต ลำดับภาพลำดับต่อไปนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ข้อแรกเด็กๆสังเกตที่ภาพบ้านหลังแรกนะคะ บ้านหลังแรกจะเป็นบ้านที่มีสี ม่วงนะคะ สีต่อไปสีเขียว สีต่อไปสีม่วง เอ๊ะ แล้วสีที่เราจะมาเติมบนเส้นสีแดง จะต้องเป็นบ้านสีอะไรกันคะเด็กๆ ครูมีให้เด็กๆเลือกอยู่ทางด้านหลังนะคะ เด็กๆคิดว่าเป็นบ้านสีอะไรคะที่เป็นบ้านลำดับต่อไป เรามาลองทวนกันอีกครั้งนะคะ บ้านสีม่วง สีเขียว สีม่วง ต่อไปก็คือ สีเขียวถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปกันเลยนะคะ บ้านสีชมพู สีชมพู สีเหลือง สีเหลือง สีชมพู ต่อไปก็คือ สีชมพูถูกต้องเลยนะคะ ในข้อนี้อาจจะมีเด็กบางคนนะคะที่ยังสงสัยอยู่ว่าทำไมคำตอบถึงเป็นเช่นนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาลองทวนให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆดูที่บ้านหลังแรกนะคะ และเด็กๆมองตามคุณครูนะคะ สีชมพู สีชมพู สีเหลือง สีเหลือง แล้วก็ต้องเป็นสีชมพู สีชมพู ถูกไหมคะ จะเป็นแบบรูปเรียงต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ เราไปลองดูที่ข้อต่อไปกันเลยนะคะ บ้านสีแดง สีฟ้า สีฟ้า สีแดง สีฟ้า สีฟ้า ข้อต่อไปก็จะต้องเป็น สีแดงนะคะ ถูกต้องเลยนะคะ ต่อไปนะคะ บ้านสีเขียว สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีส้ม แล้วก็ต้องตามด้วยบ้านสี บ้านสีอะไรคะที่อยู่หลังบ้านสีส้ม คำตอบก็คือ บ้านสีเหลืองถูกต้องเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ บ้านสีม่วง สีม่วง ชมพู สีม่วง สีม่วง สีชมพูถูกต้องเลยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ น่าจะมีเด็กๆหลายคนที่เริ่มเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองไปทบเดี๋ยวเราลองไปทบทวนความจำของเราผ่านใบงาน เกมเรียงลำดับภาพแบบอนุกรมนะคะ ที่คุณครูจะนำมาให้เด็กๆได้ทำกันในวันนี้นะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆจะได้ภาพใบงานแบบนี้นะคะ ที่คุณครูประจำชั้นส่งให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะ สามารถใช้นิ้วนะคะ ลากเส้นกากบาท ในโทรศัพท์ของผู้ปกครองได้เลยนะคะ เรามาเริ่มทำที่ข้อแรกนะคะ ข้อแรกนะคะ บ้านสีม่วง บ้านสีเขียว บ้านสีม่วง ต่อไปต้องเป็นภาพอะไรคะ ม่วง เขียว ม่วง สีเขียวถูกต้องเลยค่ะ เด็กๆก็กากบาทที่บ้านสีเขียวแบบนี้นะคะ ข้อต่อไป บ้านสีชมพู ชมพู เหลือง เหลือง ชมพู ชมพูถูกต้องเลยค่ะ เด็กๆก็กากบาทเลยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ บ้านสีแดง สีฟ้า สีฟ้า สีแดง สีฟ้า สีฟ้า ต่อไปก็คือ สีแดงถูกต้องเลยค่ะ กากบาทได้เลยนะคะ สุดท้ายนะคะเด็กๆ สีเขียว สีส้ม สีเหลือง สีเขียว สีส้ม สีเหลืองถูกต้องเลยค่ะ เด็กๆกากบาทเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปทำเกมการศึกษาได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ ส่งภาพผลงานที่เด็กๆกากบาทเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณครูประจำชั้นนะคะ ตรวจสอบและให้คะแนนเด็กๆด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกมการศึกษานะคะ ก็จะช่วยให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกสมองนะคะ แล้วก็คลายความเครียดนะคะ แล้วเราพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ